อ่ะสวัสดีค่ะ
เปลี่ยน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
น้องแอนกับป้าหุ่นเดียวกันเลยอวบเหมือนกันผิวสีเหมือนกันอ้าวเห็นไหม ป้าสมร
เออเหมือนกันเลย
จ้ะป้าสมรสีเหมือนกันเลยเหมือนเอสเอ็นเลย โอ้ยอย่างน้อยเราก็ มีคนที่ผิวสีเหมือนเราเนี่ย
สีแทนบอก
เออสีแทน คุณภัทราพรสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ นะ ก็วันนี้ก็คิดว่าย่าชิน่าจะได้ไปกกอกนะ เพราะว่าเห็นบอกว่าทางนู้นเกี่ยวข้าว
ไม่ของป้าดา
อ๋ออ้าวเหรอ
ป้าดาบอกลูกป้าดาเกี่ยวข้าว
อ้าว อ้าวเหรออ้าวผิดแล้ว
เขาไม่ได้เกี่ยวข้าวแต่ค่อยไปเป็นเพื่อน
อ๋อป้าดาบอกว่าลูกป้าดาจะเกี่ยวข้าว
ก็ย่านได้เป็นไปเพื่อนเป็นเพื่อนลูกชาย
อ๋อสวัสดีเช่นกันจ้าน้องเอ็นฝนทางนี้ตกทั้งปี
ถ้ามันไปมันก็จะชวนค่อยไปเป็นเพื่อนมัน
ฝนปีนี้ทั้งปีไม่เคยเห็น
ป้าดาบอกเขาก็อยากเมื่อลูกค่อยเกี่ยวเขาว่าซั่น
ฝนอะไรเม็ดใหญ่เท่ากำปั้น วิ่งหลบแทบไม่ทัน <laughs> คุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าพี่สวัสดิ์จ๋า
ค่อยอยากเมื่อคือแล้วค่อยก็อยากเมื่อเกี่ยวเขาอยู่ค่อยจะได้เบิ่งสถานการณ์
<coughs>
บางที
อย่าบอกนะฝากน้องหมาไว้กับย่าชิ
อะไรอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน
ดาด้า
ฮะ
ฝากน้องหมาไว้กับย่าชิกระโดดขึ้นรถไปกกตูม
เพราะว่าภาระเยอะบอกภาระเยอะ น้องหมาน้องแมวไม่เป็นไรตอนนี้
ภาระเยอะนะไปไม่ได้ฮะ วันนี้แดนก็จะไปตัดหญ้าตรงบ้านป้าอ้วนนะ ยาวแล้วนะคะ
น้องแมวไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะว่า
วันนี้เราก็ทยอยตัดหญ้าด้านหน้าลานองค์ปู่ด้วยด้านหน้านะคะ
แม่หิวก็มาแล้ว
จ้ะ วันนี้เราจะเดินสำรวจตัดหญ้าต่อนะจ้ะ งานของเรา ขึ้นมาไม่ได้ยาวไม่ได้ค่ะไม่สวยค่ะ องค์ปู่จะไม่สวย
กินหวานหวานเลย
สงสัยเป็นฝนสั่งฟ้าได้นะ เมื่อคืนที่บ้านทางประจวบคีรีขันธ์ก็ฝนตก ฟ้าร้องฟ้าแลบน่ากลัว
หญ้านี่แหละเขาบอกกินดีดีนะหญ้าคา
มากแถมฟ้าผ่าอีกต่างหากอ้าว
มันหอม
โอ้อันนี้ยิ่งน่ากลัวเลยอันนี้
มันหอมแล้วก็มันไม่มีรสเปรี้ยวด้วย ฮะ หญ้าคา ไม่มีรสเปรี้ยวบ่ เออมันมีได้รสเปรี้ยวมันกินดีดีนะ บอก
ป้าดาบอกว่าตรงนี้สวยไปดูกัน
มันกินดีมากเลย
อ่ะหญ้าคา หญ้าคาก็กินดีใช่ไหม
นี่แล้วก็มีวิตามิน
หญ้าคานี่คือเขาจะ
โอ้มีวิตามินด้วย
มันยาวเขาก็จะเอาไปเป็นอัน มุงหลังคาเนี่ยนะไผ่มุงหลังคาหญ้าคาเนี่ย
โอ้ หญ้าตัวนี้ใช่ไหม
หญ้านี่แหละ ที่เขามุงหลังคาบ้าน
นี่แหละเขาบอกว่าอะไรนะ
ว่า
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า เราโดนงูกัด ให้เอาหญ้าคามัด
มัด
แขน
อ๋อ
กันพิษไหลสู่ กระแสเลือด
ไม่ใช่ใช้ปากดูดบอก ดูดพิษไง
นี่ไงตอนนั้นน่ะค่อยโดนงูกัดค่อยก็ใช้หญ้าคานี่แหละมัดแน่นๆ
ใช้ปากดูดเลย เหรอ
กันไม่ให้พิษมันไหลไป
อ๋อมัดแน่นๆเลย
สู่ร่างกาย
อืม
เบื้องต้นนะ
อืมอืม
ก่อนที่เราจะไปถึงหมอน่ะนะ
จ้ะจ้ะ
นี่นะค่อยซื้อให้มันเมื่อวานนี้กินมันทำลูกยาอันนี้นะ
โอ้ยเป็นตะมวนเนาะ สวัสดีค่ะพี่นงยาวคุณจริยาคุณศรีนวล คุณเอเอ็มนะคะสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาให้กำลังใจสว
งานสมุนมันรสเปรี้ยว
ทำบุญให้กับแม่ลูกค่ะวันนี้ทำบุญให้กับวัวค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานไปทำบุญที่วัดวันนี้มาทำบุญให้กับวัว
เต็มอัดแล้วป้าดา
จ้ะพ่อแล้วบอก
ปะเออ
ย่าตรงไหนอีกกองหนึ่ง
เดกองหน้านะ
โอ้ยฟ้าผ่าเอ็นอย่าไปสาบานกับใครเด้อกลัวฟ้าผ่า
<laughs>
อย่าไปสาบานอะไรกับใครไว้นะ
ไป
อย่าไปรับปากอะไรใครไว้นะใครทำอะไรไว้ก็รับเอาเองนะ
เราได้แล้วนะคะไปเราก็ออก
นะ ไปรับปากใครไว้ทำไม่ได้นะ
เราก็
ไปแอน
พูดแบบนี้แอน
ไป
เราไม่ฟ้าผ่าหัวหมาไงเราก็รอดไป
อ่ะไปยากป่ะ
ป่ะ มันมีความบอก
ไปเราขน
<laughs> ทำยังไงบัดนี้เราจะจับหู
ก็ถือหนึ่งเกี่ยวก็ยากไว้ในนี้เลยไว้บนนี้ เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลงไป
แล้วก็อันนี้ก็จับมือหนึ่ง อาจับมือข้างไหนข้างนี้บอกเอาไป
ยัง
ตายแล้วหนึ่งเพลง
ไป
ตรงนี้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 
อาหารจานโปรดถาดใหญ่ๆ
แต่ด้านนี้มาเอาตรงนี้ขึ้นให้แกน่ะ
อาหารจานโปรดถาดใหญ่ๆ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
เอาใส่ให้นะ
เอาตรงนี้อีกบ่
บอพอแล้ว
พอแล้วบ่
เต็มแล้ว
คอยบอกให้จับมาเก็บ
อ๋อพ่อจะคิดว่าเอาตรงนี้อีก
บอ
เอาไป
เต็มแล้วมันจะล้นแล้ว
ไปโอ้โหเต็มคาราเบลเลย FC ท่านผู้ชม
ล้นแล้วพี่น้อง
ตั้งไว้ค่อยถือให้แค่นี้
แอดแอนสิ้นเดือนพี่จะติดต่อมานะคะโอ้ขอบคุณครับพี่สมจิตขอบคุณมากค่ะจ้ะ
อ่ะ
อุดหนุนน้ำแข็งใสนะถ้วยละ25 บาทจ้ะปีหนึ่งขายครั้งหนึ่งค่ะ
นับไป <laughs>
ช่วยเมตตาและสงสารด้วยเถิด น้ำแข็งใสขายปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งขายครั้งเดียวค่ะ
อืม
อยากชี้หัวเราะเลยฮะท่านผู้ชม ก็ได้ขายช่วงฉลององค์ปู่นี่แหละนะคะ
เออ
ขาย25 บาทมันก็ไม่ได้กำไรอะไรเยอะหรอกเอง ของมันแพง สู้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  ไปแล้วใกล้แล้ว
ถึงแล้ว
ไปแล้ว ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย
เอาไปเลยบ่
เออเพราะว่าเขา ไปอยู่ทางนู้นแล้ว ไปตรงนี้แหละ เนี่ยได้ย่ามาแล้ว
เอาเกี้ยวเขาดิ
เอา ย่าชี้อ่ะ เอานี่ย่านี่
นึกว่าเกี้ยวหาย
เรียบร้อยแล้วค่ะ FC
ไป
นะคะเต็มค่ะกับเบี้ยว
เต็มคาราเบลเต็มเข่งยัดยัดเลย
ยัดยัดเลย
เราเก็บผักไหมป้าดาผักกัดช่อยนะ
เก็บเลยย่า
เอาไปป่นวันนี้มันมีป่นปลาทู
เก็บเลย
ปลาทูเหลือเมื่อคืนนี้ตัวหนึ่งว่าจะป่นกินนั่นแหละ
เก็บผักเก็บผัก FC
เก็บ
โอ้เก็บผักไปกินบ่
เออ
ผัก
ไป
ป่นปลาทูมันมีปลาทูตัวหนึ่งเมื่อสักคืนนี่นะ
โอ้ มาเก็บผัก
แล้วเราก็พากันป่นกินนั่นแหละ
เออเอาไป
แล้วก็ลวกผักนี่แหละ
มา เก็บผักกัน โอ้ยเป็นแต่สนุกเนาะ นี่ค่ะ ผักก็ไม่ต้องไปซื้อ
จ้ะใช่
แต่ว่ามันจะออกขมขมนิดนึงเป็นอะไรนะขมเป็นยา
ให้มันหินหน่อยมันถึงจะอร่อยเขาบอก
มันจะหืนหืน
มันเป็นผักอันนี้มันเป็นผักอันนี้หินเลย
เออเป็นผักกาดหินนะ
โอ้ย โอ้ยใหญ่โอ้ยมีประกาศนี้มาด้วย นี่คอยชอบกินประกาศนี้
ถ้ามันไม่หินมันไม่อร่อยนะ FC ให้มันเขาบอกว่าให้มันออกทางจมูก
ให้มันหินบ่
ให้มันเผ็ดเผ็ด
เผ็ดบ่ โอ้เอาสูงก่อน
เราก็เด็ดรากมันไปด้วยเนาะ มันจะได้ไม่มีดิน
เราก็เลือกเอาที่มันใหญ่ๆเล็กๆเราไว้ก่อน
เออ มันใหญ่เกินไปแล้วมันก็จะไม่อร่อยนะยายเนาะ
แอนน่ะชอบกิน
ใคร
ลูกค่อย
อ๋อนึกว่าจะเอ็นคอยกำลังจะบอกโน no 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 no
เพราะแอนเขามาแล้วเขาก็ไปหาเก็บ
บอก มันหอมเนาะ
หอม
อายะ
กินกับป่นกับเจียว
แอนไม่เอาบ่
เออไม้คอยไม่มีน้ำพริก
อยากมีน้ำพริกก็มาเก็บกินได้เลย หวานก็กินด้วยกันนี่แหละ
อ่ะ FC นี่บรรยากาศนะเก็บผัก จ้ะ ผักอะไรครับผักอะไรจ๊ะพี่หมวยถาม
ผักกาดสร้อย
ผักกาดสร้อยค่ะพี่หมวยผักกาดสร้อยชอบมากเลยเก็บผักมี
ผักกาดหินผักกาดสร้อยผักกาดหิน
ต้องรอลูกสาวทำให้ค่ะขอบคุณคุณสมจิตจ้ะ
ปลาทูเหลืออยู่ตัวหนึ่งในครัวเมื่อคืนเราจะป่นนั่นแหละกิน
นะ พี่โบบานสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไป
หญ้าแถวนี้งามมากเลยนี่
FC ทุกคนนะคะไป
เฮ้ยใกล้จะได้พอเกี่ยวแล้วนี่หญ้านี่ เขียวงามแล้ว
ไปมันเฮาได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วนะคะผักกาด
แตกออกเปรี้ยวๆเลยนะฮะ FC ท่านผู้ชม
เอาบันนี้ใจเกลียวข่อยดิสะกินเกลียวแล้วบัดนี้
เกี่ยวยาก
ไลฟ์นี้เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน
เอาไปไว้
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เก็บไปไว้ที่เดิมก็มันหาย
เออ
มันจะเหี่ยไปเรื่อยๆมันจะบ่มีเกลียวเกลียว
อย่าได้เลย
นี่
ป้าดาที่เจ้าเอามาน่ะเกี่ยวน่ะเจ้าไว้ละบ่ บ่ เออ ไป บุญเหลือบุญรอดกินยาถ่าเด้อ ลงไปนึ่งข้าวก่อนเด้อ ลงไปนึ่งข้าวนึ่งปลาก่อนเด้อ แล้วค่อยขึ้นมาเปลี่ยน ป้าดาค่อยขึ้นมาวันนี้ใหม่ โอ้ เปียกหมดแล้ว ค่อย
ย่ากระปู
เออ นั่นแหละ ปูตัวนั้นแหละ ตัวเดียวนั่นแหละ ปูตัวเดียวนั่นแหละ เมื่อเช้าเจอตัวหนึ่ง เรามาให้น้องหมาน้องแมวเล่น ถุงเงิน ถุงทอง ถุงเงินถุงทอง
โอ้ย มันรู้ภาษาได้สองตัวนี่
มันรู้แหละ ถุงเงินถุงทอง
อย่าไปไหนนะ
รอแม่เจ้าบ่ รอแม่เจ้าบ่ ทางเงินทางทอง
ตลกมันโดนปูหนีบไม่ใช่
ปูหนีบ ปูหนีบจมูกบ่
ปูหนีบ
ไหน ไล่มาถึงไหนแล้วนี่ ปูมันเข้ามาไหนแล้ว โอ้ พี่บอก ปูเล่นกับหมา ถังเงินถังทอง FC เอ้ย ใส่ไปใส่แล้ว โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
เสือพาไป
ป้า คลิปที่หนึ่ง
คลิปที่หนึ่งของเสือเหรอ
อ้าว ย่าได้อะไร
ได้ปูมา ได้ผักมา นี่ไง เราเหลือปลาทูอยู่ตัวหนึ่งเมื่อคืน
เมื่อคืนมีปลาทูเหลือตัวหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เลยเสือบอกว่าเราป่นตอนเช้าก็เลยได้ผักอันนี้แหละ ไปกินเช้ากัน แล้วก็มีกะปู
มัน
ปูนี่คือจะไม่กินแล้วนะคะ เพราะว่าถังเงินถังทองก็เล่น แมวก็เล่น
อ๋อเหรอ
จะเอาไปปล่อยเหมือนเดิม
อ๋อ โอ้ ผักมันสวยขนาดนี้ใช่เหรอ
สวยสวย
ผักที่ติดกับคอกวัวใช่ไหม
คอกวัว อ๋อ มันมีปุ๋ยคอก แล้วก็มันไม่มีสารพิษไม่มีอะไร
เมื่อกี้เสือเห็นข้าวมันเหมือนจะเหลืองๆ แล้ว
เหลืองแล้วนั่นแหละ
เออ
เหลืองแล้ว
ไปดูคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดู อ้าว ถังเงิน ถังเงินไม่ไปแล้ว ถังเงินเล่นกับแมวแล้ว ถังเงิน มา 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 มาแล้ว โอ้ ตีนใหญ่เนาะ หมานี่เนาะ หมาเท้าใหญ่นะ มันจะโตมากเลยในถังเงินนี่ หมาเท้าใหญ่ โอ้ โอ้ มาแล้ว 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 ถังเงิน ไป ไป มา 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 ถังเงิน เล่นอยู่ด้วยกันนี่แหละ จะวิ่งตาม หมาซ้ำนี่แหละถ้าเราไม่ดูมันจะวิ่งไปกับคนได้ปะดาเอ้ย เวลาเห็นไหมที่หมาเราแบบที่หมาเราเลี้ยงแถวบ้านเราน่ะ มันหายมันหายนะมันไปกับคนนี่แหละคนมามันก็ไปด้วยกับเขาอุ้มไปเลยได้นี่
แต่ว่าอันนี้มันไปมันเดินไปเราไปนิดเดียวมันก็กลับมาอยู่บ้านนะ
บอก
เออมันไม่ไปไหน
ระวังที่อัน หมาซ้ำนี่ละหมาคอยหายนะ
เขาอุ้มไป
เขาอุ้มไป
แต่ว่าอันนี้นะมันเดินไปพอเห็นไหมมันเดินไปเกี่ยวหญ้ามันก็ไปแค่หน้าบ้านย่ามันก็กลับมาแล้ว
เออแล้วก็กลับมา
อันนี้
เมื่อวานก็ไปหน้าบ้านย่าแล้วก็กลับมามันหยอกกันกับแมว
มาอยู่ที่นี่มันก็กลับมารออยู่ที่บ้าน
นั่นแหละเราต้อง
ขอบคุณนะคะ
ถ้าเราไปนู่นไปนี่เราต้องเอาเข้าไว้ในคอก
เออถ้าเราไปไกลเมื่อไหร่ก็เอาเข้าไว้
ซ้ำคุณ นั่นแหละรอให้ลูกน้องอันนั้นมาเอาแล้วก็เออ
ตอนเราไปกฐินเมื่อวานนี้ก็เอาไว้เนี่ย
เพราะว่าบ้านคุณยูโรมันนะ ในบ้านเหรอ
เออ
เออนั่นแหละ ถังเงิน โอ้มันพอดีเลยนะเป็นถังเงินถังทองเนาะ
เออ
คุณยูโรก็ตั้งใจชื่อถังเงินถังทองอีหลี ดูดูดูแหงนแล้วอ่ะขอแล้วขอแล้วป้าดาขอแล้ว
มาครับสวัสดีค่ะขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยสวัสดีค่ะเอามือขึ้นมา
ขอมือขอมือขอมือแล้วขอมือ
ค่ะ กลัวกลัว ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ เออมาสองมือสองมือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สอนรู้เรื่องแล้วนะนี่
ถังเงิน
อีกหน่อยก็สวัสดีเป็นแล้ว
ถังทอง ถังทองเท้าใหญ่หมานี่จะโต
ตัว
เป็นตัวผู้ที่ มันมีคู่แล้วมันอันนี้มันน่ารักอ้าวจะเอากระตาไปแล้วจะขี่กระตาให้เจ้าแล้ว
เดี๋ยวถ่ายก่อนนะคะขอบคุณนะ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น กำลังหมั่นเขี้ยวกำลังหมั่นเขี้ยวไม่เอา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 โอ้ย
ไป ลงไป นึ่งข้าวก่อน ข้าวครัวป้าที่บ้านลงไปหรอบ่ ป้าที่บ้านไปหรอบ่ เดี๋ยวย่าพาไปดูหลังบ้านชิด มันมีอันนั้นอยู่บ่เนี่ย ป้าดาว่าจะทำแปลงผัก มาดูมะละกอ สุกไหมโอ้ไม่สุก ตรงนี้ นี่ในป้าดาปลูกแล้วบ่ ป้าดาหว่านผักเรียบร้อยแล้ว ปลูกผักเรียบร้อยแล้ว FC ต้นปอเทือง สวยมาก ปอเทือง สวยมากเลย ดูสิ สวยมาก ปอเทือง งามมากเลย ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเขียวปื้อขึ้นนะคะ FC แล้วก็จะบานสีเหลืองรับงานองค์ปู่ งานองค์ปู่ก็จะเห็นดอกนี่แหละ สีเหลืองปอเทือง ที่ปลูกง่ายที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้น ดาวเรืองกัน ดาวเรือง ดาวเรืองก็ออกแล้ว ดาวเรืองก็แตกยอดเหมือนกัน แตกหน่อออกเยอะมาก แต่ฝั่งนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่ามันยุบ แต่ฝั่งนี้เยอะมาก ไป เราไปครัวกันนะคะท่านผู้ชม อ้าว รถใครมาเนี่ย รถใครมา จ่ามาแล้ว จ่ามาเมื่อคืน โอ้ กล้วยประดาก็สุก เอามาเมื่อวานยังเขียวอยู่ แต่มาวันนี้สุก สุกทั้งหวี สุกทั้งเครือแล้วนี่ จะทำยังไง จะกินทันไหมนี่ เดี๋ยวยาทำความสะอาดก่อน บุญบั้งไฟเดือน 6 ตื่นเช้ามาเราจะเอา ขี้นี้ค่ะออกจาก บ้านนะคะแล้วก็ปิดฝาห้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วยรับชมให้ 5 นาทีขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ